ตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยา
ครูบาอาจารย์ขึ้นสู่อาสน์สงฆ์ จะได้เข้าสู่พิธี
ครับ ผมก็
ตักบาตรนะ อันใดพร้อมเฮาเอาอันนั้นก่อน
ผูกแต่หัวนอนจังซี่ ตัวล่างเนี่ยผูกจังซี่ มันเลื่อนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาจะผูกไว้บัดนี้
โทรศัพท์ข่อยไปวางไว้ที่ใดบัดนี้ ข่อยอยากเบิ่งเวลา ฮะ ไหน แม่น สิเอาไว้ภาพเขียนอันคือผาแต้มหั่นนะ
มันต่ำๆก็ได้นี่ ก็พอดีเลือกซักขึ้นไป มันลอยอยู่ข้างล่างน่ะ เอานอนอยู่ข้างล่างเลย
อ้าว ตอนนี้ลืมโทรศัพท์ จะไปวางไว้ไส ไปเห็นโทรศัพท์เอามาให้แหน่เด้อ หน่อย ใครมีกล้องเอามาเก็บรูปเก็บภาพหน่อย วันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน สจ. ประสงค์ กานิน เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เอ้า คนบ่มีไฟตัวนี้ นี่ เอาใน ก็รับยา โอ้ย บ่นวลก็เอาเทียนน้อยก็ได้ดอก เขาเห็นแล้วบอก เฮามีงานหลายหม่อง มันก็เลยหลายยายกันอยู่
ตุเต ชยมังคลานิ เอตาปิ พุทธชยมังคลา ตถาคาโย วาจโน ทินะทิเน สรเต มะทันเท หิตวานะเนกวิ วิธานิ จุปัททวานิ โมกขัง สุขัง อธิคะเมยยะ นโร สะปัญโญ มหาการุณิโก นาโถ หิตายะ สัพพะปาณินัง ปูเรนตวา บารมี สัพพา ปัตโต สัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ โหตุ เต ชะยะมังคะลัง ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเน ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
มีของ
ไกลแท้
เททอง พระครูหนองแคนเราว่าจะได้รางวัลที่ 1 ถ้าซื้อถูก ลำเลียงมาเลยเด้อบาตรบัดนี้ คืออยู่ไกลในฝนก็บ่ตก เข้ามาใน เก้าอี้ก็มีนะ โจมขึ้นมา เรียงกันนี่ ผู้ใหญ่หมูก็ขึ้นมา พ่อไหวก็มา ขึ้นมา ผู้หญิงจะขึ้นมาอยู่บ่ ยับเข้าไป แม่เพ็ญ พูด ยับเข้าไป แม่มัด ยับเข้าไป ต่อหน้าองค์พระนะ องค์ยาคูไหม บ่แม่นองค์พระ เออ บ่ได้ฮ้ายจักเทื่อเด้อ มีแต่ดึกค้อนใส่ ว้าย หูข่อยหั่น เจ้าหัดเว้าขวัญข่อยข้างกำแพง ข่อยได้ยินเบิดแหละ <laughs> อ่ะ จับผ้าพระพุทธขึ้น นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โอทนานัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ สาธุ อาวาง ต่อไป เอามาเรียงกัน บัดนี้เรียงกันให้มันครบนะ ตามจำนวนพระสงฆ์ เอาบาตรเพิ่นลงมาอุ้มไว้ ข่อยสิเอาซองไปแปะใส่หลังบาตรบัดนี้ เออ ตั้งให้มันเซิงเพิ่นเด้อ ข่อยจั่งสิได้วางเงินถืก มีสองราคา บอกเพิ่นไว้ก่อน จักหน่อยเพิ่นไปผิดกันทีหลัง เอา ข้อยคือได้ส่ำนี้ เจ้าก็ได้ส่ำนั้น มีสองราคา แม่น บัดเปิดเบิ่งหั่นนะ บ่ท่อกันละใส่กันบ่เป็นได้เนาะ
ยังว่าอร่อยสิ
ใส่อร่อยนี่นะ
ฮะ มาแม่ มาให้เต็มแม่ ใครได้ถวายบาตรกับมือวันนี้ คนนั้นจะได้สองตัว นี้ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุ อาทีนัญจะ ญาตกานัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ภันเต ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร กับของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญ ส่วนกุศล ในครั้งนี้ ให้ไปถึงบูรพาจารย์ ผู้ก่อตั้งวัดมรุกขาราม มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพนมเจติยานุรักษ์ หลวงปู่จูม ชินปุตโต ท่านพระครูวิชิต ปัญญาภรณ์ สง่า อนุตตโร ตลอดถึงบิดามารดา ญาติพี่น้อง ตลอดถึงเทพยดาอารักษ์ มเหสักหลักเมือง ผู้ปกปักรักษาอารามแห่งนี้ ตลอดถึงสรรพสัตว์น้อยใหญ่ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลาย จงได้มาอนุโมทนา รับเอาส่วนบุญ ส่วนกุศลที่พวกข้าพเจ้าได้อุทิศให้ในวันนี้ รับแล้ว ถ้ายังมีทุกข์อยู่ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป และอำนวยอวยชัยมายังพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้อยู่ทางเบื้องหลังนี้ ให้อยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน เจริญในหน้าที่การงาน ทำมาหากิน ให้เจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้า ให้ร่ำให้รวย มีกินมีใช้ เหลือกินเหลือใช้ สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ยกประเคน บ่เป็นหยัง เรียบร้อย ทำนี่ได้เบิด บ่เป็นหยัง มันหลาย ปู่แล้วก็สำบายคือกันกับอาจารย์พระครูเอ้ย